สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ porlyreview อีกแล้วนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ porlyreview จะพาเพื่อนๆไปชาร์จพลังรับความฟินกับซีรีส์เรื่องนี้กันเลย Sunshine of My Life รักกันเมื่อวันฟ้าใส ซีรีส์เรื่องนี้นะคะนำแสดงโดยนักแสดงที่เพื่อนๆหลายคนคุ้นเคยอย่างจางฮั่นค่ะ ผลงานที่เพื่อนๆคุ้นตานะคะก็อย่างเช่นเรื่อง Boss and Me ค่ะ หรือว่าจะเป็นเรื่อง Here to Heart นะคะ ประกบคู่กันกับนักแสดงสาวอย่างสีลู่ค่ะ ที่กำลังจะมีผลงานคู่กับน้องหลินอีนะคะในชื่อเรื่องว่า Love Scenery นั่นเองค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะบอกเล่าเรื่องราวของโมเฟยนักศึกษาออกแบบแฟชั่นสาวสวย พรั่งพร้อมด้วยพรสวรรค์และความคิดสร้างสรรค์ ผู้มีความใฝ่ฝันฝันใฝ่ในการเป็นดีไซเนอร์ และที่สำคัญโมเฟยมีความสามารถในการเย็บปักและสนใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมผ้าจีนเป็นอย่างมากค่ะ แต่แล้วชีวิตของโมเฟยก็กำลังจะเปลี่ยนไป เมื่อจู่ๆวันหนึ่งที่โมเฟยและเพื่อนได้มีโอกาสเข้าร่วมดูงาน เปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของหมิงหยวนแฟชั่นกรุ๊ปแล้วก็ได้แสดงความคิดเห็นนะ พร้อมทั้งวาดรูปเก็บข้อมูลงานแสดงวันนี้นะคะในสมุดจดบันทึก ซึ่งก็บังเอิญว่าประธานถังประธานหนุ่มสุดหล่อหมิงหยวนกรุ๊ปของเรานั้น ได้ยินและได้เห็นภาพวาดของโมเฟยนะคะในสมุดจดบันทึก จึงได้ออกโรงต่อว่าโมเฟยว่ากำลังละเมิดลิขสิทธิ์ผลงานบริษัทของเขา ถึงแม้ว่าโมเฟยจะพยายามอธิบายแล้วค่ะว่าแค่วาดรูปเก็บไว้ดูไว้เป็นแรงบันดาลใจเท่านั้น แต่ประธานถังของเราก็ไม่เชื่อ และด้วยเพื่อนนะคะเห็นว่าสถานการณ์เนี่ยดูไม่น่าแบบว่าไว้วางใจแล้วนะคะ ก็เลยรีบร้อนค่ะ พาโมเฟยออกจากงานในวันนั้นนะคะ ซึ่งก็บังเอิญว่าสมุดบันทึกของโมเฟยค่ะ ก็นั้นหลุด มือไปแล้วก็ตกอยู่ในงาน และผู้ที่เก็บสมุดบันทึกแห่งความลับนี้ไปได้ก็ใช่ค่ะ เป็นคนที่เพื่อนๆคิดนั่นแหละก็คือประธานถังสุดหล่อของเรานั่นเองค่ะ แล้วประเด็นคือประธานถังไม่ได้แค่เก็บไปนะ แอบอ่านด้วยอ่านเพิ่มอีกต่างหากพร้อมกับได้รับรู้ถึงความลับช่องวิทยุออนไลน์ของสาวน้อยโม่เฟยของเราด้วยค่ะ และประเด็นที่น่าสนใจต่อจากนี้ก็คือประธานถังของเราเนี่ยได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในแฟนคลับช่องวิทยุนี้ เปิดฟังเสียงอันไพเราะของโม่เฟยของเรานะคะแล้วก็ผล็อยหลับไป ซึ่งเป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์ใจมากของทุกคน เพราะว่าปกตินั้นประธานถังอาจจะนอนไม่ค่อยหลับ ถึงกับเคยไปขอคำปรึกษาจากจิตแพทย์เพื่อแก้ไขปัญหานี้เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็บังเอิญว่าในระหว่างการสะกดจิตอยู่นั้น ประธานถังนะก็ได้นึกถึงเรื่องราวในตอนเด็ก ที่ได้ฟังเด็กผู้หญิงคนนึงเนี่ยเล่าเรื่องต่างๆ ให้เขาฟัง แล้วการได้นึกถึงเหตุการณ์นะคะก็ทำให้ประธานถังอ่ะรู้สึกดีนอนหลับได้ ก็เลยกลายเป็นเรื่องน่าแปลกใจที่ว่า เอ๊ะทำไมพอมาฟังเรื่องราวของโมเฟยเนี่ยประธานถังก็สามารถหลับได้เหมือนกัน ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าแปลกก็ต้องตามแล้วล่ะค่ะว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นอาจจะคือใคร จะใช่โมเฟยคนเดียวกันในตอนนี้หรือเปล่าหรือว่าจะยังไง หรือว่าเขาเคยเจอกันตอนเด็กแล้วก็ เตรียมตัวรอฟินได้เลยค่ะทุกคน ในขณะที่ฝั่งโม่เฟยนะคะเดือดร้อนกับการที่สมุดบันทึกหายไปเป็นอย่างมาก ทั้งที่พยายามนะทำทุกวิถีทางค่ะ เพื่อให้ได้สมุดบันทึกกลับคืนมาจากประธานถัง แต่ก็ยากมาก แต่ว่าสุดท้ายค่ะก็สามารถเอากลับคืนมาได้ เอากลับคืนมาแบบที่โม่เฟยคิดว่าหลังจากได้สมุดกลับมาแล้ว คงไม่ต้องไปเจอหน้าประธานถังอีก แต่ด้วยความบังเอิญเนาะทุกคนบังเอิญที่ประธานถังค่ะ มีความสนใจใน งานเย็บปักแบบดั้งเดิมนะคะ เลยได้เดินทางไปซื้อกิจการโรงงานเย็บปักที่บังเอิญว่าโม่เฟยเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของโรงงานนั้นพอดีนะคะ แต่การจะเข้าซื้อโรงงานนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ประธานถังจึงได้ขอความช่วยเหลือจากโม่เฟยค่ะ ซึ่งโม่เฟยก็เห็นว่าเป็นเรื่องดี ให้กับโรงงานนะคะ โม่เฟยจึงได้ออกตัวช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ ซึ่งก็ทำให้โม่เฟยและประธานถังของเรานะคะ ก็เริ่มค่อยๆใกล้ชิด เรียนรู้ทำความเข้าใจทำความรู้จักกันใหม่นะทำให้เริ่มมีความรู้สึกดีๆ เกิดขึ้นนะหลังจากที่ตอนที่เจอกันครั้งแรกในงาน เปิดตัวแฟชั่นคอลเลคชันใหม่เนี่ยคือมีความเข้าใจผิดกันอย่างรุนแรงมากใจใดๆก็คือความฟินมาเต็มค่ะทุกคนเตรียมเหนียวหงิกเหนียวงอกกันได้เลย และโอกาสที่จะได้เจอกันอีกก็มาถึงค่ะทุกคนเมื่อโมเฟยเข้าร่วมการแข่งขันออกแบบเสื้อผ้าที่บริษัทหมิงหยวนเป็นผู้จัด แต่การแข่งขันของโมเฟยก็จบลงแบบเซ็งๆค่ะทุกคนแอบกระซิบแล้วกันว่าต้องตามไปช่วยดูไปช่วยสืบกันนะคะว่าใครกันนะ เริ่มคิดไม่ดีจงใจทำร้ายโม่เฟยของเราจนสุดท้ายเนี่ยต้องออกจากการแข่งขันไปทั้งๆที่น่าจะได้ที่หนึ่งค่ะ แค่เริ่มต้นก็เดือดแล้วต้องตามดูต่อค่ะทุกคน และในขณะเดียวกันนะคะความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ แต่โม่เฟยค่ะ ก็ได้รับการตอบรับเข้าเรียนที่ฝรั่งเศสนะคะ ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยต้องแยกห่างจากกันไป โดยเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อค่ะว่าระยะทางเนี่ยจะเป็นอุปสรรคในความรักครั้งนี้หรือไม่หรือว่าจะมีเรื่องราวอื่นเข้ามาแทรกแทนอย่างลูกตื้อความรักของ ฟางเสี่ยวอี้นะคะ นักออกแบบหนุ่มชื่อดังอดีตเพื่อนสนิทประธานถัง ผู้เฝ้าตามติดติดตามโม่เฟยไปถึงฝรั่งเศสเลยนะ ผู้ที่พยายามตีเนียนตีสนิทขอเป็นเพื่อนค่ะ หรือจะเป็นหัวหน้านักออกแบบสาวอย่างเซี่ยเสวียหลิงนะคะ ที่ใครๆก็ต่างบอกค่ะว่าคู่ควรและเหมาะสมกับประธานถังที่สุด เพราะว่าเติบโตมาด้วยกันแล้วก็ยังมีแรงสนับสนุนจากที่บ้านอีก จะอะไรยังไงไม่รู้นะคะทุกคนประธานถังก็คือลงทุนซื้อตั๋วบินไปหาโม่เฟยถึงฝรั่งเศสเลยค่ะทุกคนไปสวีทกันท่ามกลางบรรยากาศสุดแสนโรแมนติก คลั่งรักอะเนาะก็ต้องตามไปเอาใจช่วยไปเชียร์กันด้วยค่ะทุกคน ขอพูดอีกนิดนึงแล้วกันค่ะทุกคนคือ ทั้งประธานถังแล้วก็โม่เฟยแสดง เล่นเข้าขากันดีมาก ประธานถังก็น่ารักมากขี้อ้อนที่สุด ความหวานความน่ารักโอ้ยเต็มไปหมดยิ้มทีคือตายค่ะทุกคน ความพูดคุยอะไรกันนะเขาก็เข้าใจกันอะไรไปหมด ดีค่ะดีค่ะยังไงก็ตามไปเอาใจช่วยประธานถังของเราด้วยนะคะ แล้วก็อยากบอกทุกคนว่านอกเหนือจากเรื่องราวของประธานถังที่เราต้องเอาใจช่วยแล้วนั้น เรื่องราวความน่ารักมุกมิกกุ๊กกิ๊กนะคะของน้องชายและน้องสาวก็เป็นอีกความน่ารักหนึ่งของเรื่องที่เราต้องตามค่ะใดๆก็คือน้องชายโมฟานนะคะ น่ารักเลยค่ะทุกคน รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งสำคัญก็คือเรื่องราววัฒนธรรมเกี่ยวกับผ้านะคะที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักในการดำเนินเรื่องนี้เลยทีเดียว ซึ่งแทรกแฝงอยู่ในตัวเรื่องและถ่ายทอดออกมาได้อย่างกลมกลืนกับเรื่อง ดูแล้วแบบก็เริ่มหลงใหลแล้วก็อยากศึกษาเกี่ยวกับผ้าจีนขึ้นมาเลยค่ะทุกคนตามไปเสพศิลปะวัฒนธรรมผ้าดั้งเดิมต่อกันด้วยนะคะ พร้อมกับลุ้นว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวความรักของประธานถังและโมเฟยจะลงเอยอย่างไร และเรื่องราวการเป็นดีไซเนอร์สาวของโมเฟยจะประสบความสำเร็จหรือไม่จะมีอุปสรรคใดเข้ามาขวางกันหรือเปล่า ก็ไปตามต่อกันได้นะรักกันเมื่อวันฟ้าใสอย่าลืมตามไปรับชมกันนะคะ